มือถือแค่เครื่องเดียวที่ทหารกัมพูชาทำหล่นไว้ในซอกหิน แต่มันกำลังจะกลายเป็นหลักฐานมัดตัวที่ดิ้นไม่หลุด ข้างในมีทั้งคลิปทั้งภาพสอนกันสดๆ วางกันเห็นๆกับระเบิดสังหารที่พวกเขาเคยปฏิเสธมาตลอด พอเอาหลักฐานไปให้ดู เขาบอกว่านี่คือละครจัดฉาก วันนี้ Top Hashtag จะมาขยี้ให้ดูว่าละครเรื่องนี้ใครกันแน่ที่เป็นผู้กำกับครับ น้องเนยครับ เรื่องนี้มันต้องขยี้ให้ถึงที่สุดครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องกระทบกระทั่งกันตามแนวชายแดนครับ แต่มันคือเรื่องของชีวิตทหารไทย และการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศแบบซึ่งซึ่งหน้าจากมือถือแค่เครื่องเดียว ที่ทหารกัมพูชาทำหล่นไว้ในซอกหิน แถวภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษมันกำลังจะกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่อาจจะพลิกหน้าประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ชายแดนไทยกัมพูชาไปเลยครับ
อือหือแล้วเปิดมาก็ดุเดือดเลยนะคะพี่มาร์คแค่มือถือเครื่องเดียวเนี่ยมันจะมีพลังทำลายล้างในขนาดนั้นเลยเหรอคะแล้วหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดของเราไปเจอได้ยังไงคะเนี่ย
ไปเจอโดยบังเอิญเลยน้องเนยครับ หน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมของกองทัพเรือไทยเราเนี่ยเขาเข้าไปปฏิบัติภารกิจตามปกติเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี่เอง แล้วก็ไปเจอโทรศัพท์มือถือรุ่น Tecno Pova หก ซุกอยู่ในซอกหิน ตอนแรกก็คงไม่มีใครคิดอะไรหรอกครับ แต่พอมาชาร์จแบตแล้วเปิดดูข้างในเท่านั้นแหละ โอ้โห แจ็คพอต
ใจหายเลยค่ะ แล้วแล้วมันมีอะไรที่มันมันเด็ดขนาดนั้นเลยล่ะคะพี่มาร์ค
เด็ดชนิดที่ว่าปฏิเสธไม่ออกเลยนะครับ ในนั้นมีวิดีโอ สอง คลิปกับภาพนิ่งอีก หก ภาพ ที่มันฟ้องทุกอย่าง คลิปแรกยาวประมาณ หนึ่ง นาที เป็นภาพฐานกัมพูชา พูดภาษาเขมรกันเลยนะฮะกำลังสาธิตวิธีการใช้ระเบิดสังหารบุคคล พี เอ็ม เอ็น สอง กันแบบละเอียดยิบ มีเสียงพูดชัดเจนเลยว่า ดึงสลักตรงนี้อย่าไปโดนข้างบนนะ ให้ถือแบบนี้แล้วอย่าทำหล่น โอ้โห น้องเนยครับนี่มันไม่ใช่การฝึกในค่ายทหารนะ แต่นี่มันคือการสอนกันในพื้นที่จริง พื้นที่ชายแดนไทย
โอ้โฮขนลุกเลยอะมันเหมือนกับคลิปสอนประกอบระเบิดแต่เป็นเวอร์ชันของทหารเลยนะคะแล้วอีกคลิปล่ะคะ
อีกคลิปนะ แม้แต่สั้นแค่ แปด วินาที แต่มันก็ชัดเจนมากครับ เป็นภาพการขุดหลุม เตรียมจะวางระเบิดนั่นแหละ ส่วนภาพนิ่งอีก หก ภาพนะ ยิ่งไปกันใหญ่เลย เห็นเป็นขั้นเป็นตอนเลยครับ ตั้งแต่การวางระเบิด การกลบเกลื่อน แล้วที่สำคัญคือมันเห็นหน้าทหารที่กำลังปฏิบัติงานชัดเจน หนึ่งในนั้นถูกระบุชื่อภายหลังว่าพลทหารเซง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้นี่แหละ คุณผู้ฟังครับลองคิดดูสิครับ ถ้าทหารเราเดินไปเหยียบตรงนั้นอะไรจะเกิดขึ้น
ไม่อยากจะคิดเลยค่ะ แล้วระเบิดรุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง ที่ว่าเนี้ยมันอันตรายขนาดไหนล่ะคะพี่มาร์ค
มันถูกขนานนามว่าระเบิดของเล่นของปีศาจเลยนะน้องเนย เพราะมันมีขนาดเล็ก ตรวจจับยาก แต่มีอานุภาพรุนแรงพอที่จะทำให้ทหารที่เหยียบเนี่ยขาขาดได้ทันที และที่สำคัญที่สุดคือการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแบบนี้ มันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศครับ เป็นการละเมิดสนธิสัญญาออตตาวาปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด อย่างชัดเจน ซึ่งกัมพูชาเองก็เป็นภาคีสมาชิกในสนธิสัญญานี้ด้วย
เอ้าถ้านั้นก็หมายความว่ากัมพูชากำลังทำผิดกฎที่ตัวเองเคยลงนามยอมรับไว้อย่างนั้นล่ะคะ แล้วพอเราเอาหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ไปแสดง ท่าทีของฝั่งกัมพูชาเขาเป็นยังไงบ้างคะ
นี่แหละครับคือจุดพีคของเรื่อง พอเรายื่นหลักฐานทั้งหมดนี้ไปทั้งคลิปทั้งภาพ ทั้งข้อมูล ฝ่ายกัมพูชา โดยเฉพาะหน่วยงานเก็บกู้ทุ่นระเบิดของเขา ซี เอ็ม เอ็ม เอ และสื่ออย่าง Fresh News ออกมาปฏิเสธแบบเสียงแข็งเลยนะ เขาบอกว่าทั้งหมดนี้คือการจัดฉาก เป็นละครที่ประเทศไทยเราเนี่ยสร้างขึ้นมาใส่ร้ายป้ายสีกัมพูชา โอ้โห เขาใช้คำว่าไทยมีความชำนาญในการจัดฉากสร้างละคร น้องเหนื่อยว่ามันเจ็บไหมล่ะ
โห แรงมากเลยนะคะ กล่าวหากันแบบนี้ แล้วทางกองทัพไทยเรามีหลักฐานอะไรไปหักล้างคำกล่าวหาที่ว่าเราจัดฉากไหมคะ เพราะถ้าไม่มีเรื่องนี้อาจจะกลายเป็นว่าเรากุเรื่องขึ้นมาเองได้เลยนะคะ
มีสิครับ งานนี้เราไม่ได้มาเล่น ๆ ครับ เราไม่ได้มีแค่คลิปกับภาพ แต่เรามีหลักฐานทางเทคนิคที่มันดิ้นไม่หลุด หนึ่ง. ข้อมูลในโทรศัพท์ มันมีสิ่งที่เรียกว่า Metadata ฝังอยู่ ซึ่งมันคือข้อมูลที่ระบุวัน เวลา และพิกัดสถานที่ที่ถ่ายคลิปและรูปภาพเหล่านั้น มันคือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง ในพื้นที่จริง และเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้ด้วย สอง. ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือว่า ที แม็ก เนี่ยยืนยันว่าระเบิดที่ปรากฏในคลิป และที่หน่วยเราเก็บกู้ได้ในบริเวณนั้น เป็นระเบิดใหม่แกะกล่อง ไม่ใช่ระเบิดเก่าสมัยสงครามอย่างที่เขาพยายามจะอ้าง สภาพมันใหม่เอี่ยม พร้อมใช้งานเมียงมีกล่องโฟมวางอยู่ข้างๆด้วยซ้ำไป และที่ สาม ที่เด็ดที่สุดคือ กองทัพบกไทยเราเปิดเผยภาพของพลทหารเซง คนที่คาดว่าเป็นเจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้ ซึ่งเป็นภาพที่เคยถ่ายไว้ตอนที่เขาปฏิบัติงานร่วมกับทหารไทยตามแนวชายแดน เป็นการยืนยันตัวตนไปเลยว่า บุคคลในคลิปมีตัวตนอยู่จริง ไม่ใช่นักแสดงที่ไหน
โห นี่มันหลักฐานมัดตัวแบบคามือเลยนะคะพี่มาร์ค ทั้งข้อมูลดิจิทัล ทั้งสภาพวัตถุพยาน ทั้งการยืนยันตัวบุคคล แบบนี้แล้วคำว่าจัดฉากหรือละครมันก็ฟังไม่ขึ้นเลยสิคะ
ใช่ มันฟังไม่ขึ้นเท่านั้นยังไม่พอในคลิปยังเห็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกนะ เช่น เสื้อยันลายธงชาติเขมร หรือสายสิญจน์ที่ข้อมือ นี่คือสิ่งที่เราไม่สามารถไปจัดฉากขึ้นมาเองได้ คุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่ายังไง หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มันชัดเจนขนาดนี้ ยังจะเรียกว่าจัดฉากได้อีกไหม ลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อย ว่าเชื่อฝั่งไหนครับ
แล้วเรื่องนี้จะถูกนำไปขยายผลในเวทีระหว่างประเทศยังไงต่อคะ ในเมื่อมันชัดเจนว่าเป็นการละเมิดสนธิสัญญาออตตาวา
แน่นอนครับ กระทรวงการต่างประเทศของเราเตรียมนำหลักฐานทั้งหมดนี้ เข้าประชุมคณะกรรมการอนุสัญญาออตตาวาในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ เพื่อยืนยันการละเมิดสนธิสัญญาของกัมพูชาให้ทั่วโลกได้รับรู้ และก่อนหน้านี้ คณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวอาเซียนหรือ ไอ โอ ที ก็ได้ลงพื้นที่ไปดูแล้ว ซึ่งก็ได้รับความเข้าใจเป็นอย่างดี โดยเฉพาะจากผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซีย ที่เขาเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้มาก่อน
แล้วเรื่องระเบิดแล้วเนี่ย มันยังมีประเด็นความตึงเครียดอื่น ๆ อีกด้วยใช่ไหมคะ เหมือนเนยเคยได้ยินข่าวเรื่องพื้นที่พิพาทบ้านหนองจันทร์
ถูกต้องเลยน้องเนยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องระเบิดนะ แต่ตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องที่กัมพูชาพยายามใช้ประชากรของตัวเอง เข้ามาเป็นเหมือนกับโล่มนุษย์ ในพื้นที่พิพาทบ้านหนองจันจังหวัดสระแก้ว เพื่อสร้างความตึงเครียดจริงหรือไม่อย่างไร ซึ่งฝ่ายไทยเราก็ยืนยันมาตลอดว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นดินแดนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่เราต้องไปติดตั้งรั้วลวดหนาม ก็เพื่อป้องกันอธิปไตย และป้องกันไม่ให้มีการลักลอบเข้ามาวางระเบิดแบบนี้อีก
ฟังแล้วน่ากังวลมากเลยค่ะพี่มาร์ค เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การเผชิญหน้ากันของทหาร แต่มันคือวิกฤตการณ์ด้านมนุษยธรรม ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนและเจ้าหน้าที่ของเราที่ต้องเสี่ยงชีวิตจากกับระเบิดที่ซ่อนอยู่ ซึ่งก็มีทหารไทยของเราหลายนายแล้วที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส บางนายก็ถึงขั้นสูญเสียขาไปเลย
นั่นแหละครับคือสิ่งที่น่าเศร้าที่สุด การกระทำที่ไร้มนุษยธรรมแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในโลกยุคปัจจุบัน หลักฐานมันชัดเจน วางอยู่ตรงหน้า แต่กลับถูกตอบโต้ด้วยคำว่าละคร การค้นพบโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ จึงไม่ใช่แค่การเจอของที่หาย แต่มันคือการเปิดโปงความจริงที่อันตราย และท้าทายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เรื่องนี้จะจบลงยังไง แล้วหลักฐานที่มัดตัวแน่นขนาดนี้ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรบนเวทีโลกได้บ้าง คุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นว่าอย่างไรกับเรื่องนี้ ระหว่างหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้ กับคำกล่าวหาว่าจัดฉาก คุณเชื่ออะไร อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามานะครับ และฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Top Hashtag ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกประเด็นร้อนที่เราจะมาขยี้ให้คุณฟัง